มีชาวอเมริกันที่ถูกสำรวจเนี่ยถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ที่ทำงานนอก
อืม เหมือนยิ่งเป็นเจนที่มีอายุในตลาดแรงงานน้อยเท่าไหร่เนี่ย ก็ยิ่งมีงานนอกมาก
โอ้ส่วนใหญ่ที่เอาจริงๆส่วนใหญ่ที่เป็นเพื่อนๆหรือคนรู้จักหรือที่เคยไปสัมภาษณ์เนาะเออคนที่อเมริกาส่วนใหญ่ก็จะมี side job กันนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังต้อนรับสู่รายการคุยข้ามโลกครับ อยู่กับผมป้อเยี่ยมยุทธจากกรุงวอชิงตันครับ
สวัสดีค่ะ มิ้นท์วัสมนอุจรินค่ะ อยู่ที่กรุงวอชิงตันเช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีครับพี่มิ้น
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
ช่วงนี้ก็เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ที่ประเทศต่างๆเนี่ยก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นพอสมควรเลยช่วงนี้มิ้นกับปอก็เรียกได้ว่าก็งานเข้าประมาณนึงเนาะ เพราะว่าก็เราก็ต้องแบบว่าออกไปทำข่าวเรื่องต่างๆอะไรอย่างนี้ช่วงนี้รู้สึกว่ามีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นเยอะเหมือนกัน
ใช่ไหมครับ อืม ช่วงเวลาที่เราอัดกันเนี่ยก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างปลายเดือนเมษายนแล้วก็ต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ
ค่ะ
มันก็จะมีหลายวาระเนาะ ที่สหรัฐก็จะมีเรื่องของอะไรนะการผ่านงบประมาณที่เกี่ยวกับสงครามในกาซาแล้วก็ยูเครนรัสเซีย
ใช่ อือฮึ
แล้วก็มีวาระที่มีการชุมนุมในมหาวิทยาลัย
ใช่
หลายพื้นที่ด้วย ซึ่งอันนี้พี่มิ้นก็ไปทำมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ในช่วงที่พอดแคสต์นี้ออกก็ตรงรายงานตรงนั้นเราก็คงออกไปแล้ว พอพูดถึงเรื่องราวต่างๆที่อยู่รอบตัวเนี่ย วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องที่อยู่รอบตัวเราเหมือนกัน
อืม ครับใช่ครับ
ค่ะ
เอ่อ หลุดออกไปจากเรื่องการเมืองแล้วก็ hard news เลยนะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับปากท้องโดยตรงนะ วันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องของ จ็อบสอง หรือว่าคนที่ทำงานประจำหลายคนอาจจะรู้จักกันในชื่อของงานนอก งานสอง งานฝิ่น <laughs> ใหม่สำหรับผมเหมือนกัน คือตอนผมทำอยู่ที่เมืองไทยเนาะ ก็มีคนทักมาถาม ป้อรับงานฝิ่นไหม ผมตกใจมาก นึกว่าเฮ้ยจะมาจ้างให้เราวิ่งยาอะไรอย่างงี้หรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่พี่
<laughs>
เขาก็บอก ไม่ใช่ป้องานฝิ่นมันเป็นคำในวงการ เป็นการเรียกงานนอกที่มาเป็นครั้งคราวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะจริงๆก็ด้วยความที่มิ้นกับป้อก็เป็นนักข่าวตั้งแต่ตอนอยู่ที่ไทยแล้วเนาะ
อืม
เราก็จะได้ยินคำนี้มาเรื่อยๆ คือคำแรกครั้งแรกที่มิ้นได้ยินมิ้นคิดเหมือนป้อเลยว่า
<laughs>
จะชวนเราเล่นยาเหรอ แต่ว่าไปๆมาๆเราก็จะรู้ว่าอ่ะมันก็เป็นศัพท์ในแบบแบบเหมือนคล้ายๆศัพท์ในวงการนั่นแหละว่าเออเราจะแบบว่ารับจ็อบนอกไหม ซึ่งนักข่าวหลายท่านเนี่ยก็คือจะใช้วิธีแบบรับหลายจ็อบเพื่อแบบเพิ่มรายได้ให้ตัวเองอะไรแบบเนี้ย เราก็จะบอกว่าเรื่องจ็อบนอกเนี่ยนะคะ อยู่ที่ไทยเราก็ได้ยินใช่ไหมแล้วก็ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะ การทำจ็อบนอกเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่แบบ เป็นเรื่องที่หลายๆคนก็ทำ มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไร
อืม
อันนี้เรามีข้อมูลมาอ้างอิงกันค่ะ จากบริษัท Self Incorporated นะคะ เขาทำแบบสำรวจอ่าชาวอเมริกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม คนค่ะ ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ก็พบว่ามีคนถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ปอที่ทำงานเนี่ยมากกว่าหนึ่งงาน
ครับ
เรามาดูผลสำรวจของอีกที่หนึ่งค่ะ อันนี้ของ Market Watch นะคะ ซึ่งเป็นบทสำรวจที่ใหม่กว่าอันเมื่อกี้คือต้นปี สองพันยี่สิบสอง ใช่ไหมคะ ก็สองปีที่แล้ว
ครับ
อันนี้คือต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เองนะคะ อันนี้สัมภาษณ์ชาวอเมริกัน สองพัน คนค่ะ
อืม
คราวนี้พบว่ามีชาวอเมริกันที่ถูกสำรวจเนี่ยถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เกินครึ่งเลยแหละที่ทำงานนอก
อืม
ถ้าแบ่งตามช่วงอายุนะคะ ก็คือกลุ่มคน Gen Z หรือว่ากลุ่มคนที่เกิดช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันเก้า เนี่ยมีถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยที่เขารับงานนอก ตามมาด้วย Gen Millennium หรือว่า Gen อ่ะขอโทษ Gen Millennial เอ่อ หรือว่า Gen Y ก็คือรุ่นรุ่นอ่ามิ้นกับป้อเนี่ยแหละ
ครับ
ส่วนคนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป หรือว่าอยู่คนในช่วงแบบ Baby Boomer เนี่ยทำงานนอกกันไม่เกินหนึ่งในสามค่ะปอ
อืม น่าสนใจมากครับแล้วก็คือข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่ผมสะท้อนจากข้อมูลที่มิ้นพูดนะครับ
อืม
คือยิ่งเหมือนยิ่งเป็นเจนที่มีอายุในตลาดแรงงานน้อยเท่าไหร่เนี่ย ก็ยิ่งมีงานนอกมาก เพราะว่าอย่างที่มิ้นบอกก็คือคนอายุ หกสิบ ขึ้นไปเนี่ย มีแค่หนึ่งในสามเท่านั้นที่ทำงานนอก ส่วนเจนเราๆเนี่ยครับ ก็คืออยู่กลางๆใช่ไหม ส่วนเจนที่เข้าตลาดแรงงานทีหลังเราเนี่ย โอ้โห เรียกว่ารับงานหลายทาง มีกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวากระเป๋าหน้ากระเป๋าหลังนะ ผมคิดว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับสภาพเศรษฐกิจที่แตกต่างกันในแต่ละยุคสมัยนะครับ
อือฮึ
ตัวบ่งชี้อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเงินเฟ้อในสังคมอเมริกันที่สูงขึ้นเรื่อยๆครับ จนรายรับจากงานประจำมันอาจจะไม่พอใช้เนาะ โดยเฉพาะยุคหลังโควิดนะครับ ที่เศรษฐกิจเนี่ยกำลังค่อยๆฟื้นตัวจากการล็อกดาวน์เนาะ แล้วก็เงินเฟ้อมันก็ขึ้นมาสืบเนื่องจากการที่รัฐบาลเนี่ยอัดฉีดเงินเพื่อเข้าไปทำนโยบายบรรเทาความเดือดร้อนบรรเทาทุกข์ความช่วยเหลือเป็นจำนวนมากในสังคมอเมริกาเนาะ ซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่หลายประเทศกำลังเก็งๆว่าจะเกิดขึ้นจากการที่เอาเงินไปอัดฉีดในช่วงโควิดเหมือนกัน
อืม อือฮึ
ทีนี้ท่านที่ทำงานนอกที่ไทยนะครับ อาจจะคุ้นชินกับการทำงานนอกประเภทแบบว่ารับจ้างทำกราฟิกเอยสอนพิเศษเอยตอนมหาลัยเราจะเห็นบ่อยใช่ไหมแบบเพื่อนๆเราอย่างเงี้ยไปสอนพิเศษเด็กๆอย่างเงี้ย
อ่ามิ้นก็เคยทำอ่า
อ่า สอนอะไรครับตอนนั้น
ก็สอนภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นรายได้แบบก้อนแรกในชีวิตเลยที่หามาได้เพราะว่าอย่างที่ป้อบอกแหละว่านักศึกษาเขาก็แบบว่าเน้นแบบว่าอยากหารายได้พิเศษอะไรอย่างเงี้ยเออช่วงนั้นก็แล้วก็เป็นรายได้ที่ดีพอสมควรเลยนะคะอืม
อืม อืมสมัยก่อนครูมิ้นไปสอนที่ไหนครับ
ก็สอนอยู่แถวแถวอ่าใกล้ๆมหาวิทยาลัยค่ะเพราะว่าแถวมหาวิทยาลัยก็มีอ่าโรงเรียนกวดวิชาอยู่เหมือนกันค่ะ
อืม เออ มันก็จะเป็น เป็นเรื่องเล่าสมัยมหาลัย พวกเราเรียนที่จุฬากันนะครับ แล้วก็สมัยแถวนั้นมันก็จะมีห้างเยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีพื้นที่ที่เป็น Public Space จำนวนหนึ่งเหมือนกัน แต่มันมีช่วงหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ทางสังคมที่หลายๆพื้นที่ที่เป็นร้านอาหารร้านอะไรที่แบบว่ามีนักศึกษาชอบเข้าไปแบบว่าไปติวอ่ะ
ใช่ใช่
เออ นัดติวกับเด็กนักเรียนใช่ไหม แล้วก็ซื้อของแล้วก็นั่งยาวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มีช่วงหนึ่งที่ มีกระแสแบบว่าเออไม่ให้มานั่งติวในนี้ติดป้ายไว้เลยอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่แต่ว่าของมิ้นคือไปติวกับสถาบันเป็นเรื่องเป็นราวก็เลยไม่ได้เจอประเด็นตรงนี้อะไรแบบนี้
อ่า อ่า
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ แล้วก็
อืม
เป็นการรับจ็อบแบบเรียกว่ารับจ็อบนอกแหละ เพราะตอนนั้นถือว่าจ็อบหลักของเราก็คือการเรียนเออ
อืมนี่
ก็ถือว่าเป็นอ่าจ็อบนอกแบบว่าครั้งแรกๆในชีวิตของมิ้นเลยอืม
ขอโฟกัสกับการเรียนนะคะอืมครับ
<laughs> แล้วก็อยากได้เงินด้วย
ของผม เออใช่ไหม
ก็เลยรับกับจ็อบนอกไง
เวลามีเงินเข้ามาตอนที่เรียนเนี่ยนอกไปจากที่พ่อแม่ให้เราเนี่ยผมว่ามันรู้สึกดีนะแล้วมันก็จุนเจือค่าใช้จ่ายที่เราจะใช้ได้เยอะเลย
มันก็เป็นการเรียนรู้การเป็นผู้ใหญ่ก่อนที่เราจะเข้ามาสู่โลกของการทำงานอย่างเต็มตัวอืม
ด้วยด้วยว่าเงินมันมีค่านะมันกว่าจะได้มานี่มันยากนะ
ค่ะ ถูกต้อง อืม
เอาล่ะงานที่พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับอย่างเช่นทำกราฟิกสอนพิเศษเอ่อมันเป็นงานที่มันใช้ทักษะของตัวเองใช่ไหมล่ะครับทีนี้วันนี้คุยข้ามโลกเนี่ยก็จะนำเรื่องงานนอกที่สหรัฐมาเล่าสะท้อนว่าที่นี่เขาหาเงินเสริมยังไงกันบ้างนะครับซึ่งก็มีทั้งตัวอย่างแบบที่อย่างเงี้ยครับใช้ทักษะต่างๆที่เรามีนะธรรมดาธรรมดาไปจนถึงอะไรที่ผมเจอแล้วก็แบบเฮ้ยถึงกับต้องแบบตะโกนว่าเฮ้ยมันเท่ดีว่ะมีอย่างงี้ด้วยเหรอวะอะไรเงี้ยแล้วที่ผู้ฟังก็คงจะรู้สึกเช่นนั้นเหมือนกันเดี๋ยวลองไปฟังกันครับภาษาอังกฤษวันละคำวันละหลายคำครับพี่มิ้น
อืม อืม
งานนอกจ็อบเสริมหรือภาษาอังกฤษอันนี้ก็ตรงๆคือ side job นะครับแต่ว่าคำเรียกทั่วไปที่อาจจะได้ยินก็คือ
อือฮึ
side gig หรือว่า gig แบบ จี ไอ จี อย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่กิ๊กที่แบบว่านอกใจกันนะ
ไม่ใช่นอกใจครับ
อ่า
ไอ้ gig ที่แปลว่านอกใจอยู่แล้วเนี่ยมันมี side ไม่ได้นะมันเป็น
<laughs>
โดยธรรมชาติของคำนี้มันเป็น side อยู่แล้วนะครับ
อืมอืม
พูดไปนี่คือไม่ได้มีนะครับก็
<laughs>
<laughs> นะ
เชื่อเชื่อ
อ่าเชื่อขอบคุณครับ side gig หรือว่าอีกคำหนึ่งก็คือ side hustle ครับครูมิ้นคือเหล่านี้แปลว่างานนอกหมดเลยครับก็แปลว่างานนอกแปลว่า job เสริมทั้งหมดซึ่งก็ต่างจาก passive income นะครับเพราะว่างานนอกมันคือการที่เราต้องออกไปทำงานเองถึงจะได้ตังค์นะครับส่วน passive income มันเป็นไปลักษณะของการสร้างรายได้จากเงินที่เรามีเหมือนเอาเงินไปต่อเงินหรือให้เงินทำงานให้เราอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ผมได้ยินบ่อยจากสมัยสมัยที่นิสิตช่วงหนึ่งเขาฮิตขายตรงกันนะครับผมก็โดนบ่อยกินข้าวอยู่โรงอาหารหอในนี่มามานั่งคุยมาชวนคุยประจำ
เออเออเออ
<laughs> เออ หลังๆก็คือแบบขายตรงใช่ไหมครับไม่เอานะครับเหนื่อยอะไรอย่างนี้
<laughs>
เพราะว่าเราไม่ตั้งใจจะทำอยู่แล้วแต่คนที่ตั้งใจทำประสบความสำเร็จก็มีเยอะแยะนะครับ
อืมอืมอืม
อ่ะ side hustle งานนอกไม่เหมือน passive income นะครับ passive income ลักษณะของการสร้างรายได้จากเงินหรือสินทรัพย์ที่เรามียกตัวอย่างเช่นการปล่อยเช่าที่ดินหรือว่าปล่อยเช่าห้องพักหรือว่าการลงทุนอะไรอย่างนี้ทีนี้ครับพี่มิ้นเวลานึกถึงงานนอกเนี่ยที่พี่เคยทำนอกจากงานที่เป็นงานสอนภาษาอังกฤษนี้นึกถึงงานแบบไหน
ถ้าเกิดว่าสดสดร้อนๆเลยนะที่เคยทำเมื่อไม่นานมานี้แล้วก็ทำตอนที่มาอยู่ที่อเมริกาแล้ว
อืม ครับ
ก็อันนี้ก็คิดว่าท่านผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินก็คือแบบเป็นการไปตอบแบบสอบถามอะไรแบบเนี้ย
อืม
ช่วงนั้นเราก็เคยลองหา side hustle อ่าทำอยู่แต่ก็จะเห็นว่าเรื่องของการไปตอบแบบสอบถามเนี่ยอาจจะได้รายได้ไม่เยอะมากแต่ว่าก็มีอยู่เจ้าหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาอยากจะได้กลุ่มตัวอย่างการทำวิจัยบอกว่าเขาจะทำการสำรวจอยู่ว่าคนทั่วโลกมีพฤติกรรมการกินยังไงบ้าง อันนี้มันไม่ใช่แค่แบบสอบถาม
อืม
แต่ว่าเราต้องเอาตัวเองเข้าไปในงานวิจัย เราก็ต้องชั่งอาหารก่อนที่เราจะกินด้วยอะไรแบบเนี้ย พอเราเข้าร่วมการวิจัยเสร็จเราก็แบบทำบันทึกอะไรเขาเสร็จว่าเออวันหนึ่งเรากินอะไรไปบ้างอะไรแบบเนี้ยเขาก็ให้ gift card เรามามูลค่าก็สองร้อยดอลลาร์
เฮ้ย
ตีก็ สองพัน กว่าบาทเอ้ยขอโทษค่ะ หกพัน กว่าบาท
โห
เออก็คือถ้าสองร้อยดอลลาร์ถ้าพูดให้ท่านผู้ฟังเห็นภาพง่ายๆเนี่ย ซื้ออ่าวัตถุดิบที่ซูเปอร์มาร์เก็ตไปทำกับข้าวกินได้ประมาณสองสัปดาห์
อือหือ
เออแล้วก็ว่าได้ ได้ค่ากับข้าวได้ค่าขนมมาใช้ฟรีๆประมาณแบบประมาณสองสัปดาห์สัปดาห์กว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่ gift card ที่ได้อะคือมันเป็น
อืม
gift card แบบให้เราไปขึ้นเงินอย่างเงี้ยเหรอครับหรือเป็น gift card Starbucks
เป็น เอ อ
Texas Chicken อะไรพวกนี้
เป็นเหมือนบัตรเดบิตเลยค่ะเราก็รูดซื้ออะไรก็ได้ค่ะ
โอ้
อืมก็ก็ก็รู้สึกว่าเออก็โอเค
อืม อืมโอ้เออที่ไทยไม่เคยเห็นการจ่ายเงินงานนอกด้วย
อืม
gift card นะส่วนมากก็จะเป็น
ที่อเมริกามีเยอะนะคะก็แต่ก็อย่างที่ป้อบอกแหละว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาใช้
ที่ว่า อ๋อ
gift card แบบไหนเป็น gift card ที่เอาไว้ซื้อของได้เฉพาะแบบที่นี่ที่นี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าของเราก็คือเหมือนบัตรเดบิตใช้จ่ายอะไรก็ได้เออก็ดีค่ะ
อื มอ๋อครับผม
อืม
เอาล่ะ นอกจากที่เราคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ
อือฮึ
พี่มิ้นก็ไปหาแหล่งข่าวมาให้ผมสัมภาษณ์คนหนึ่ง ชื่อว่าคุณเขื่อนนะครับหรือว่าพร้อมพัฒน์ดีประชากร
อือฮึ
เป็นคนไทยในอเมริกาครับที่เป็นเจ้าของช่อง YouTube Thai American Dream แล้วตัวเขาก็เคยเป็นพนักงานประจำที่ก็มีจ็อบเสริมผมก็ไปสัมภาษณ์เขานะครับเพื่อสัมผัสถึงมุมมองเขาต่อการทำงานในสหรัฐรวมถึงประสบการณ์ที่ได้คุยได้เห็นจากคนที่นี่นะครับเพราะเขาก็อยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วก็สิ่งที่ไปคุยกับเขาก็ถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวเชียวครับว่าทำไมคนที่นี่ต้องทำงานนอกและงานนอกที่เขาทำเนี่ยทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังคุณเขื่อนกันครับ คุณเขื่อนเคยได้พูดคุยกับ เพื่อนๆที่อเมริกาหรือว่าคนไทยในอเมริกาไหมครับว่าเขามี side job เขามีงานเสริมอะไรยังไงกันบ้างครับ
โอ้ส่วนใหญ่ที่เอาจริงๆส่วนใหญ่ที่เป็นเพื่อนๆหรือคนรู้จักหรือที่เคยไปสัมภาษณ์เนาะ เอ่อคนที่อเมริกาส่วนใหญ่ก็จะมี side job กันนะครับเพราะว่า อาจจะด้วยเหตุผลแต่แต่แต่ละแบบไปแต่ว่าแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ก็คือเขาจะไม่ได้มีงานเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ แล้วก็เขาจะ อาจจะมีงานประจำแต่ว่าอาจจะไปเนาะไปทำงานร้านอาหารตอนเย็นหรือว่าแบบไปขับรถ delivery อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ก็ก็รู้จักคนคนคนแบบนั้นเยอะเหมือนกันครับในอเมริกาใช่ครับ
ครับเออแล้วทีนี้เหตุผลยกตัวอย่างได้ไหมครับเหตุผลของการที่คนไปทำงานนอกอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเขาให้เหตุผลว่ายังไงกันบ้าง
จริงๆหลักๆก็น่าจะเป็นเรื่อง เรื่องของ เอ่อเงินหรือเปล่านะที่แบบว่าเออถ้าถ้าหรือว่าเป็นของ nature ของคนที่อยู่ที่นี่นะฉันคิดว่าโทษทีไม่อาจจะไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวแต่ฉันคิดว่าจุดสำคัญก็คือ ฉันรู้สึกว่าคนที่นี่เนาะจะมีความ เขาจะไม่ค่อยอยู่เฉยเท่าไหร่ถ้าเขามีเวลาว่างเขาก็เขาก็จะ เขาก็จะทำงานเนาะเพราะว่าเพราะว่าเขาก็ต้องเอาเงินในส่วนนั้นน่ะอ่ะมามาเหตุผลตอนนี้ก็แตกต่างกันละเขาอาจจะบางคนก็อาจจะเลี้ยงครอบครัวเนาะมีลูกอะไรอย่างนี้หรือสำหรับตัวคนเองคนคนทำงานก็เพื่อเพื่อเก็บเงินเนาะแล้วก็แล้วก็ แล้วก็จะได้ไปไปใช้ทำอะไรสักอย่างนะครับผมประมาณนั้น
คุณเขื่อนนอกจาก YouTube แล้วเนี่ยครับก่อนหน้านี้มีทำ side job ทำอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีครับเขื่อนขับเอ่อตอนนี้ก็ยังขับอยู่เขื่อนขับ Delivery นะครับ DoorDash
อืม
เอ่อเป็นเป็นส่งอาหารเนาะเป็นแอปส่งอาหารก็ก็ว่างก็ก็ทำนะครับเพราะว่าเอ่อมันเป็นรายได้เสริมของเราเนาะเออแล้วก็แบบวันละร้อยสองร้อยดอลอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ถือว่าก็ถือว่าดีแล้วนะครับแล้วก็แล้วก็เราก็มีเงินที่จะเอ่อเอาเงินส่วนเนี้ยไปไปไปใช้ extra เนาะหรือว่าก็เก็บเงินอะไรประมาณนั้นครับ
ผมไม่แน่ใจว่าเคยคุยกับเพื่อนที่นี่หรือเปล่าว่าเขารู้สึกว่า เอ่อสภาพเศรษฐกิจที่นี่มันมัน มันมีความท้าทายขึ้นหรือเปล่าจนถึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องแบบขยับขยายหางานอื่นทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็อาจจะมีส่วนนะอาจจะมีส่วนแต่ผมว่าก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า เอ่ออย่างที่บอกไปคือ ที่ที่เห็นมาก็คือ คนที่อยู่ที่นี่เขาเขาค่อนข้างจะขยันในตัวของเขาเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่เขาก็ ถ้าเขาเขาเขามีโอกาสที่จะทำ side job หนึ่งหนึ่งอย่างหรือสองอย่างเขาก็เขาก็น่าจะทำนะครับเศรษฐกิจมันก็ก็มีส่วนนั่นแหละครับแต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในมุมมองผมนะเออ
ครับ เพื่อนที่ทำใช้จ็อบเยอะที่สุดนี่เคยเห็นไหมครับควงกี่งานต่อวันนะครับ
เอ่อ วันหนึ่งก็น่าจะได้แค่สามงานสองสามงานมั้งครับ
ตามสภาพใช่ไหมครับ
ก็ <laughs> แต่ก็
ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะนะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงประมาณนั้นครับประมาณนั้นใช่เดี๋ยวทำที่นี่บ้างทำอะไรที่ไทยบ้างทำเดี๋ยวออกไปนู่นออกไปนี่
ทำที่ไทยด้วยเหรอครับ
ก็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  ก็มีนะบางคนก็แบบเออแบบมีธุรกิจอยู่แล้วที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคอยประสานงานตอนกลางคืนเนาะ เออก็คือกลางวันก็ออกไปทำงานหนึ่งจ็อบกลางคืนก็อีกหนึ่งจ็อบแล้วก็ตอนเกือบเกือบเช้าก็ยังอีกหนึ่งจ็อบคุยกับคนที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ
ก็ก็มีมีครับมีประมาณนั้น
อืม โอ้ย
ก็ยุ่งยุ่งยุ่งครับ
สุดยอด ขยันขยันจริงขยันจริง นั่นก็คือเสียงของคุณเขื่อนครับ ซึ่งเขาก็เคยได้สัมภาษณ์พี่มิ้น ตอนนั้นพี่มิ้นเป็นแหล่งข่าวเนอะในฐานะคนไทยที่เป็นผู้สื่อข่าวที่สหรัฐด้วยนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ครับ แล้วก็นอกจากจ็อบทั่วไปที่เราได้ยินแล้วเนี่ย พวกเราก็ไปหาจ็อบแปลกๆนะฮะมานำเสนอด้วยครับ เดี๋ยวผมกับพี่มิ้นสลับกันเล่าให้คุณผู้ฟังได้รู้สึกอู้หูกันหน่อยนะ
<laughs> ก็ลองมาฟังดูกันนะคะเราก็จะได้รู้ว่าท่านผู้ฟังจะอู้หูจริงหรือเปล่า
<laughs> ครับ
ค่ะก็ที่เราไปหามานะมันก็จะมีจ็อบแบบแปลกๆที่น่าสนใจ อันแรกเลยไกด์ผีแปลกพอไหมคะอันเนี้ยนะไม่ใช่ไกด์ที่ไม่มีใบประกอบอาชีพนะแต่คือไกด์สถานที่อ่าไกด์ไปทัวร์สถานที่ที่แบบว่าแบบมีผีสิงอะ
อืม ไกด์ผี อืม
คือมันมีเว็บที่ประกาศหาทัวร์แบบนี้ค่ะชื่อว่าเว็บ ยู เอส Ghost Adventure เป็นเว็บที่แบบจัดทัวร์ในพื้นที่เมืองตอนกลางคืนเขาก็ประกาศหาลักนักเล่าเรื่องที่จะพาคนเดินทัวร์รอบละ หกสิบถึงเก้าสิบ นาที อันนี้ในเว็บไซต์บอกนะคะว่าไกด์ผีพาร์ทไทม์แบบนี้ได้เงินรอบละ สี่สิบถึงห้าสิบ ดอลลาร์ ซึ่งยังไม่รวมทิป
อืม
ตีเป็นเงินไทยก็ราว หนึ่งพันห้าร้อยถึงหนึ่งพันหกร้อย บาทเลยค่ะ
อืมที่นี่นี่จริงๆรายได้สำคัญส่วนหนึ่งของภาคบริการอย่างมันคือทิปอะเนาะครับ
สำคัญมาก
อืมเพราะว่ามันอยู่ที่รายหัวด้วยใช่ไหมที่นี่มันเป็นวัฒนธรรมอยู่แล้วว่าอืมคนก็สมควรจะให้ทิปกับการบริการนะซึ่งบางทีเราก็ให้บางทีเราก็ไม่ให้นะครับ
ใช่ อืม
แล้วก็ <laughs> แต่ยิ่งสมมติว่าไปทัวร์แล้วมีคนเยอะมี เอ่อเขาเรียกอะไรมีลูกทัวร์เยอะอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่ได้ทิปเยอะ
อือหือ
ก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งของ ของวัฒนธรรมรายได้ที่นี่แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมนายจ้างด้วยนะครับที่บางทีก็อาจจะไม่ได้ให้เงินที่เป็นแบบ flat rate มากพอแล้วก็ไปให้ลูกจ้างเนี่ยไปพึ่งพาเอากับทิปอะนะครับ
อือหือ
อืม ที่ไทยผมเคยดูพวกรายการล่าท้าผีอะไรพวกนี้อยู่เหมือนกัน คือไม่ได้ดูเยอะนะครับเพราะว่าผมผมกลัวผีนะครับพูดง่ายๆแล้วก็เคยดูรายการวิทยุที่ให้คนโทรมาเล่าเรื่องผีอยู่เหมือนกัน ความเชื่อเหนือธรรมชาติมันเป็นวัฒนธรรมร่วมนะครับแต่วัฒนธรรมเนี้ยมันจะกลายเป็นรายได้ในรูปแบบไหนผมว่าแต่ละประเทศมันมีบริบทไม่เหมือนกันแล้วที่สหรัฐเนี่ยผมเห็นหลายหลายอันละที่เป็นธุรกิจแบบ ทัวร์สถานที่ผีสิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันว่าแต่คำถามคือมันเป็นกันง่ายไหมครับทัวร์แบบเนี้ย
อืมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ายากหรือง่ายแต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่าเขาก็มีมีมาตรฐานของเขาอยู่คือต้องส่งตัวอย่างงานส่งเรซูเม่อ่ะเคยมีประสบการณ์เป็นไกด์ทัวร์บ้านผีสิงมาก่อนหรือเปล่า
อืม เคยโดนผีหลอกไหม <laughs> มีสัมผัสหรือเปล่า
มีการออดิชั่นด้วยก็คือเรียกได้ว่าคนที่จะมาเป็นก็คือแบบไม่ใช่แบบจะเป็นกันได้ง่ายๆเขาก็ต้องมีทักษะมี
อืม
skill ในการที่จะเป็นไกด์ผีได้พอสมควร
อืมก็จริงๆไม่ง่ายจริงนะครับการเล่าเรื่องผีผมว่ามันเป็น story
ไม่ง่ายอืม
อืม เราทำงานข่าวมันก็เป็นคอนเทนต์แบบหนึ่งมันเป็น storytelling เป็นวิธีเล่าเรื่องแบบหนึ่งใช่ไหมครับ
อือหือ
เท่าที่ผ่านมาในแวดวงเพื่อนฝูงที่ผมเคยพยายามจะเล่าเรื่องผีเนี่ยมันผมเล่าได้ไม่น่ากลัวเลยครับมันไปฉีกไปทางตลกตลอดเลยนะฮะไม่ง่ายไม่ง่ายจริงๆการเล่าให้คนรู้สึกอินแล้วก็ให้คนรู้สึก
อืม
ไปด้วยกับเราเนี่ยใช้ทักษะเยอะมาก อ่ะตาผมเล่าบ้าง
อือหือ
ที่พูดถึงงานนี่มันต้องใช้ทักษะระดับหนึ่งใช่ไหมครับทีนี้ผมจะพูดถึงอะไรที่ไม่ต้องใช้ทักษะหรือว่าใช้ทักษะน้อยนะฮะ เดี๋ยวนี้มันมีเว็บไซต์ที่เป็นแหล่งรวมธุรกิจที่เขาต้องการจะปั่นยอดการเข้าถึงผลิตภัณฑ์ของเขานะครับหรือไม่ก็หาคนทำแบบสำรวจแบบที่พี่มิ้นเคยไปทำแบบสำรวจมานะ ผมยกตัวอย่างผมไปลองใช้เว็บหนึ่งที่ชื่อว่า Scrambly ครับมันเป็นเว็บแพลตฟอร์มสำหรับคนที่เขาผลิตงาน แล้วอยากให้คนเข้ามาลองใช้อย่างเงี้ยครับหรือว่าอยากให้ลองทำแบบสำรวจอะไรเงี้ยครับคือตอนที่เราสมัครใช้งานเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราสนใจผลิตภัณฑ์แบบไหนบ้างสนใจประเด็นแบบไหนบ้างอย่างเช่นเราสนใจเรื่องเงินไหมเราสนใจเรื่องสตรีมมิ่งดูซีรีส์ไหมหรือเราสนใจเกมแล้วเกมที่สนใจเนี่ยเป็นเกมประเภทไหน พอเรากรอกความสนใจอย่างนี้เข้าไปนะครับ ระบบมันก็จะไปค้นหาผลิตภัณฑ์ที่เราบอกว่าเราสนใจเนี่ยมาให้เราลองเล่น มาให้เราลองใช้งาน ทั้งหมดทั้งมวลทำไปเพื่ออะไร ก็อาจจะเพื่อทดสอบระบบของแอปที่ทำมาว่ามันมีรูรั่วตรงนั้นไหมมีตรงนี้ไหมเออมันเล่นแล้วมันสนุกหรือเปล่าหรือมันติดตรงไหน หรือไม่ก็ง่ายๆก็คือปั่นยอดการเข้าเล่นปั่นยอดวิวอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
คือเงินที่เขาปั่นมาให้เราส่วนหนึ่งผมคิดว่ามันอาจจะเป็นงบการตลาดของของผู้ผลิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมยกตัวอย่างอันนึงที่ผมลองทำดูนะครับ ก็คือผมกรอกนะว่าผมชอบเล่นเกม แล้วมันก็ list ประเภทเกมที่ผมชอบขึ้นมานะครับ เกมแบบตัวอักษรเกมแบบลับสมองอะไรเงี้ยครับ มันก็ได้เกม Scrabble ที่มันเคยเล่นเกม Scrabble ปะ
อ่าแน่นอน
แบบไอ้เกมคำศัพท์ที่วาง
อืมอืม
อะไรในตารางเงี้ย
อืม
เขาก็จะตั้งเกณฑ์ไว้เลยว่าถ้าคุณเล่นจนถึงเลเวลเนี้ยคุณจะได้ตังค์หนึ่งดอลลาร์เล่นถึงเลเวลนี้ได้สามดอลลาร์ได้ห้าดอลลาร์อะไรเงี้ยก็เล็กๆน้อยๆนะครับแต่พอเล่นหลายๆเกมมันก็สะสมตังค์แล้วเราก็ไปแลกออกทีเดียวนะครับก็เลือกได้ว่าจะรับเป็น
อืม
gift card แบบที่มิ้นเคยได้รับ
อือฮึ
หรือว่าเอาเข้ากระเป๋าเงิน digital wallet แบบพวก PayPal อะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อื
อืม
ม
อ่ะ นอกจากอะไรที่เราต้องออกแรงนิดหน่อยแล้วนะครับในยุคข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันก็จะมีเว็บที่ใช้งานมือถือของเราแลกกับเงินเล็กๆน้อยๆต่อวันนะครับอย่างเช่นเอ่อผมดูในเว็บมันมี สิ่งที่เรียกว่า One Measure นะครับเป็นแอปในมือถือแบบ Android นะครับ คือเขาต้องการให้เราเนี่ยอนุญาตให้แอปมันทำงานในมือถือเราตลอดเวลาเนาะภาษาเทคนิคเรียกว่าให้มันรันอยู่ในหลังบ้านของของมือถือ
อือฮึ
เพื่อทดสอบว่าพื้นที่ไหนสัญญาณโทรศัพท์มันเป็นยังไงบ้างนะครับก็คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะปล่อยให้แอปมันรันในหลังบ้านไปนะครับไปไหนก็ปล่อยให้แอปมันรันไปอันนี้รายได้อยู่ที่เท่าไหร่รายได้อยู่ที่วันละประมาณสิบหกเซนต์นะครับก็ตกเดือนละเกือบห้าดอลลาร์หรือหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็ถามว่ามากหรือน้อยก็ก็น้อยนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้ทำอะไร
อือฮึ
<laughs> คือไม่ได้ทำอะไรเลยก็ปล่อย
<laughs>
<laughs> ปล่อยให้แอปมันรันไปเฉยๆนะครับแต่ไม่รู้ว่าคุ้มไหมนะครับเวลาบวกลบคูณหารค่าไฟค่าเน็ตแล้วนะครับ
อือฮึ แล้วก็ในยุคที่อย่างยุคเนี้ยมันก็มีงานออนไลน์เยอะค่ะที่สหรัฐเนี่ยก็มีเว็บที่ชื่อว่า CrowdSurf อันนี้พูดแล้วอ่าคนไหนที่เป็นนักข่าวเหมือนเราสองคนเนี่ยจะสนใจเพราะว่าเป็นเว็บสำหรับฟรีแลนซ์ที่เราสามารถส่งไฟล์ไปให้เขาถอดเทปหรือว่าทำซับไตเติลวิดีโอได้
อืมครับ
อีกเว็บหนึ่งค่ะชื่อเว็บว่า TaskRabbit ซึ่งเป็นเว็บไซต์สำหรับคนที่เขาหาแบบ handyman ถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนงานช่างงานดับต่อตู้ต่อโต๊ะอะไรแบบนี้เหมือนกัน
อื ม
เราคุยกันมาถึงตรงนี้โอ้โหงานหลากหลายมาก
ตลาดงานจ็อบแฟร์
เดี๋ยวเราย้อนไปตั้งแต่ตอนต้นรายการใช่ไหมพูดถึงตั้งแต่การรับจ้างภาษาอ่าสอนภาษาอังกฤษที่เป็นงานแบบค่อนข้างแบบพื้นฐานสำหรับนักศึกษา
ครับ
ไปจนถึงงานไกลผีไปจนถึงงานที่เราแบบว่าไปรับ อะไรนะ ไป ไปร่วมวิจัยการพฤติกรรมการกินมาจนถึงการอ่าหาอะไรนะทำงานฟรีแลนซ์ตามเว็บไซต์ต่างๆ
อืม อืม
พูดมาเยอะมากเลย คิดว่า เรื่องของการละอ่าพูดถึงเรื่องประเด็นการรับจ็อบเสริมเนี่ยค่ะมันสะท้อนอะไรได้บ้างในความเห็นของปอ
อืม ผมคิดว่ามันสะท้อนว่าคนต้องการรายได้มากขึ้นอะนะครับ
อืม
จากที่คุยกับคุณเขื่อนมาด้วยเขาบอกว่ามันมีหลายเหตุผลที่คนที่นี่เนี่ยรับจ็อบเสริมรับจ็อบสองอะนะครับ
อืม อืม
มันก็สะท้อนเหมือนกันว่าคนต้องการรายได้มากขึ้นจ็อบเดียวก็อาจจะไม่พอกับค่าใช้จ่ายที่มีในปัจจุบันนะครับส่วนหนึ่งผมว่ามันสะท้อนสภาพเศรษฐกิจแต่อีกมุมหนึ่งก็สะท้อนว่าโอกาสของการทำงานมันเข้าถึงคนง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเชื่อมคนที่มีทักษะคนที่มีของคนที่ต้องการจะทำงานแลกกับเงินเนี่ยมันเชื่อมกับคนที่ต้องการใช้บริการจากทักษะนั้นนะให้มาเจอกันนึกออกไหมครับถ้าเป็นสมัยก่อนกว่าจะหาคนแบบนี้ได้คุณต้องติดประกาศคุณต้องลงสมุดหน้าเหลืองคนฟังอาจจะงงสมุดหน้าเหลืองคืออะไรนะฮะสมุดที่รวบรวมเบอร์โทรศัพท์
อือฮึ อือฮึ <chuckles> อา
ต่างๆนะครับ
อา
แต่สมัยนี้อินเทอร์เน็ตทำให้ทุกอย่างมันเป็นไปได้นะครับ
อือฮึ
คือซึ่งมองในแง่นั้นมันก็ดีนะครับคือนึกภาพคนที่ไทยที่ทำงานพิเศษในตลาดต่างประเทศอย่างเงี้ยแล้วรับเงินเป็นสกุลยูโรรับเงินเป็นสกุลดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ดูได้เยอะใช่ไหมล่ะมันก็แบบโหดูอู้ฟู่เหมือนกันนะส่วนคนจ้างเนี่ยก็คือไม่ต้องแบกต้นทุนหน้าร้านไม่ต้องแบกต้นทุนออฟฟิศนะครับก็คืออยากทำงานแบบไหนจ้างฟรีแลนซ์เลยฟรีแลนซ์จากทั่วโลกเลยนะครับแรงงานอาจจะต้นทุนอาจจะถูกกว่าการจ้างงานที่นี่ด้วยซ้ำคือมันก็ฟังดูดีใช่ไหมล่ะครับ
อืม อือฮึ อืม
แต่อีกมุมนึงมันก็มีคำถามเรื่องของความเป็นอยู่ของคนทำงานเรื่องของการคุ้มครองในสิทธิ์ที่เป็นพื้นฐานอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นถ้าป่วยก็ทำงานไม่ได้ทำงานไม่ได้ก็ไม่ได้เงินไม่มีงานใช่ไหมล่ะครับหรือว่าถ้ารับงานแล้วทำไม่ไหวอย่างเงี้ยในช่วงที่ตัวเองเอ่อเขาเรียกว่าอะไรตัวเองมีภาระงานเยอะอยู่แล้วมีภาระส่วนตัวเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ต้องขูดรีดตัวเองกันไปนะครับมันเป็นเรื่องของการขาหนึ่งเป็นเรื่องของการบริหารด้วยนะครับอีกขาหนึ่งก็คือเรื่องของการที่แบบเฮ้ยเราทำงานให้คุณแล้วเนี่ยนอกจากเงินแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่เราสมควรจะรับอีกไหมอะไรเงี้ยก็เป็นคำถามตัวใหญ่อยู่เหมือนกัน
อือฮึ อือฮึ มันก็เป็นคำถามที่คนทำงานแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ เขาก็ตั้งคำถามกันว่า แล้วเจ้าของแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยทำอะไรได้บ้าง
อืม
มีอะไรมีหลักรับประกันอะไรหรือเปล่าที่จะคุ้มครองคนที่ทำงานนะคะ ที่ไม่จะเป็นการผลักภาระมาที่คนทำงานทั้งหมด หรือไม่มันก็ต้องพูดถึงเรื่องของค่าแรงค่าจ้างที่เป็นธรรมมากขึ้นอะไรก็ว่ากันไปอะนะ
อืม
แต่อันนี้มันก็เป็นเรื่องของ side job อะค่ะ side job ก็ก็นั่นแหละมันก็คืองานสองส่วนหนึ่งสำหรับคนที่มีงานประจำแล้วหางานเสริมเนี่ยก็คงมีโจทย์เรื่องการหาจุดสมดุลที่พอไหวใช่ไหมคะ แต่สำหรับคนที่ทำงานแบบทำงาน job สองเนี่ยแบบเป็นเยี่ยงเป็น job หลักเนี่ยอย่างเช่นถ้าเป็นที่ไทยก็คือไรเดอร์แบบว่า
อืม อืม
คนที่แบบอ่าอะไรนะไปแบบรับส่งอาหารอะไรอย่างเงี้ยหรือคนทำงาน Delivery อะไรแบบเนี้ยเราก็คิดว่าคำถามที่ว่าเออมันมันจะมีอะไรแบบหลักรับประกันอะไรที่จะคุ้มครองคนทำงานกลุ่มเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันสำคัญนะ มันสำคัญกับชีวิตของเขามากๆเลยอะค่ะเรื่องนี้เราก็ต้องดูกันต่อไปเนาะ
อืม
เราก็คิดว่าดีเบตเรื่องของการคุ้มครองคนที่หาจ็อบเสริมหาทางแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยคิดว่ามีมานานแล้ว
ใช่ใช่
แล้วมันก็ควรมีเพราะว่ามันก็มันก็เพื่อความเป็นธรรมทั้งสำหรับผู้ที่รับจ็อบเองแล้วก็สำหรับลูกค้าที่เขาให้บริการด้วยว่าลูกค้าก็รู้ว่าเออคนที่มามาทำงานให้บริการฉันก็คือแบบไม่ใช่แบบใครก็ไม่รู้นะเอออย่างน้อยเขาก็แบบผ่านการรับประกันจากทางอ่าต้นสังกัดซึ่งในที่นี้ก็คือแพลตฟอร์มออนไลน์มาก่อนอะไรแบบนี้โอเค
อืม
และนี่นะคะ ก็คือคุยข้ามโลกค่ะ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ พบกับเราได้ในพอดแคสต์ช่องทางต่างๆนะคะ YouTube และเว็บไซต์ voa thai dot com อย่าลืมค่ะ กดติดตามเราในช่องทางโซเชียลมีเดีย และกดเครื่องหมายกระดิ่งใน YouTube เพื่อให้ระบบเตือนท่านตอนที่คอนเทนต์ของเราเผยแพร่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็มีรายการพอดแคสต์อื่นๆค่ะ อย่างเช่นรายการสอนภาษาอังกฤษด้วย ไม่ต้องรอฟังมิ้นสอนภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้ อันนั้น อันนั้นเคยทำเมื่อนานมาแล้วอันนี้อัน
เออเป็นอดีตของครูมิ้น
อันนั้นเป็นอดีต แต่ว่าในนี้เรามาคุยถึงเรื่องปัจจุบัน
อืม
คือรายการสอนภาษาอังกฤษของ VOA Thai ไม่ต้องไปขุดที่ไหนเลยค่ะ ไปลองฟังกันได้นะคะ สำหรับ episode นี้ขอลากันไปก่อนค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ